โอ้ยยัดหาเหี้ยอะไรของเนี่ย
สกมกหมาอะไรก็ไม่รู้ ดำดำรื่นๆ จะอ้วกเอ้ยโคตรขยะแขยงเลยเรา
นี่ คำพูดมึงจะไม่เป็นมนุษย์อยู่แล้วนะเนี่ย
เหม็นก็เหม็นยังจะต้องมาลากมันไปอีก เฮ้ย ชีวิตอันเมียนแต่จะแก้เนื้อเตาเนื้อเกาอีนามีมานำชีวิตอันเดอร์เตาตามอันเดอร์เตาตามนะแต่จะแก
ร้องเพลงเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย อีกนานไม่พอจะจบเนี่ย พอเถอะพี่พอ
อันเดอร์ตามแต่จะแค่เตานาเฮ้ย
จบ เฮ้ย หนักไม่เท่าไหร่แต่กูรำคาญเพลงมึงโอ้ย ไม่ไหวไว้พักก่อน แม่งโคตรเหนื่อยเลย
พี่แดง ผมมีเรื่องจะปรึกษาพี่นะ
โอ้เหนื่อยๆอย่างงี้มึงยังจะปรึกษาอะไรอีกวะ
พูดแล้วเหยียบไปเลยนะพี่แดง อย่าไปบอกให้ใครได้รับรู้นะ
เรื่องมันใหญ่ขนาดนั้นเลย
ผมว่า เอาไอ้หมาบ้านี่ไปให้พี่สิงห์ดีกว่า
เฮ้ย ไม่เอาละ
อ่ะ พี่จะเอาไปให้พี่ขุนเดชเหรอ พี่ขุนเดชอะ กินเราไม่รู้เท่าไหร่ ให้เราไม่กี่ตังค์
มึงพูดมากไปหรือเปล่าฮะกูจะไปให้ทำไมพี่ขุนเดชกูจะเก็บไปเลี้ยงเอง
แกไปเลี้ยง
เออ
พี่จะบ้าเหรอ มันขี้เรือนทั้งตัวอย่างเงี้ย เอาไปให้พี่สิงห์ดีกว่า สิงห์500,000น่ะ วันนั้นน่ะสิงห์500,000จำไม่ได้เหรอ
500,000 500,000
เออ
500,000 หารสอง โอ้โหเฮ้ย
เห็นไหมเล่า
แบ่งแล้วคนละ 2,500 เลยนะเว้ย
ใช่เหรอพี่ ทำไมแบ่งแล้วเหลือน้อยจังอ่ะ
ไม่ใช่น้อยนะเนี่ย ใช้ไปทั้งชาติยังไม่หมดเลย
คราวนี้เราต้องร่ำรวยกันมาหาศาลากลางเลยแหละ
มหาศาล
ศาลเหรอ
เออ
โอ้โหนี่ ไอ้หมาตัวนี้นะ ไม่ใช่ธรรมดาราคาตั้งหลายตังค์
เฮ้ย
เพราะว่ามันเอ้าพี่ไปแล้ว มันไปแล้ว 500,000น่ะ
หายเลยหมดจะแบ่งแล้วรีบไปแล้ว
เข้าไปในบ้านนั้นอีกแล้ว
2,500 ลุยเลย
มันจะดีเหรอ ลองไตร่ตรองให้มันรอบคอบแล้วก็เรียบร้อย ลองนึกให้มันลึกๆดูสิ หมาจนตรอกน่ะมันจะกัดเอานะสิ แดง ร้านไอ้แฟรงค์
จับเด็กไปเป็นตัวประกัน สัตว์เด็กเอฟเฟกต์สลิงนี่กูไม่ยุ่งเลยขาด
เพื่อผลงานนะพี่ รู้ไหมไอ้ขุนหนวกน่ะมันเรียแพรบแพรบแพรบ จนหนังหูขุนเดชจะไม่เหลืออยู่แล้ว
มันจะดีเหรอ
เราก็เขียนจดหมายส่งไปให้ไอ้แฟรงค์มัน ทางเลือกสุดท้ายแล้ว